สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม FRAME กันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าโปรแกรมถ่ายวิดีโอตัวเนี้ยครับที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ย นะครับ เออ คืออันนี้ก็ต้องใช้ Wi-Fi ใช้เท่านั้นนะครับ งั้นมันก็ติดตั้งไอ้โปรแกรมมันนี้ไม่ได้ให้ดูครับถ้าเป็นเลยคือต้องใช้ เขาต้องเป็นที่ต้องใช้เลยง่ายๆก็คือ คือ คือ คือคืออะไร จะให้ดูอ่ะ ค่ะค่ะ นี่สองอันนี้ค่ะ ก็เป็น แบบโปรแกรมใช้กับโปรแกรมเนี้ย แล้วก็เราติดตั้งไปเลย แต่ถ้าหาโหลดได้จาก Play Store นะฮะ ก็แล้วแต่เวอร์ชันของคุณเวอร์ชันผมเป็น สี่จุดสี่จุดสอง นะฮะ ก็ใช้ได้มันใช้ได้เฉพาะ สี่จุดสี่จุดสอง ห้าจุดศูนย์ แล้วก็วัน หกจุดศูนย์ นะครับ นะเวอร์ชันอื่นใช้ไม่ได้เลย ใช่ปะวะเขียนไงวะ นี่มันมอดนี่ อันนี้เปล่า โอเคอันนี้ครับ แกมเนี่ยฮะ ก็จะมีของของซัมซุงของอันเนี้ยผมใช้อันนี้ฮะ ก็ไอ้พวกนี้ครับโหลดไปเลยฮะแล้วแต่เวอร์ชันคุณนะฮะ ผมใช้เวอร์ชันแล้วก็โหลดไปเลยผมโหลดไปแล้ว ถ้าเป็น สี่จุดสี่ สี่จุดศูนย์ นะครับเนี่ยผมโหลดอันนี้ไปครับ จากนั้นครับให้คุณเข้าไปที่ หลักก็คือในเครื่องเรา นะครับตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็คือความละเอียดคุณภาพครับ อันนี้ก็จะมีให้สมัครอะไรก็สมัครสมัครไปเลยครับแล้วกดตรงนี้ครับ ก็จะแบบนี้ครับอู้แหลก คือแบบนี้ครับ ก็จะเริ่มถ่ายได้เลยครับ ถ้าคุณแล้วแต่คุณหรือจะทำถ่ายอะไรก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่เลย สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ